สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NABTANG GAMing นะครับ อ่าวันนี้ก็ มาอยู่กับเจ้า Benz นะครับทุกคน อ่าวันนี้พิเศษครับ แก้ตัวจาก รอบที่แล้วทุกคนที่มาตะลุยโหมดออนไลน์นะครับแต่แต่จ้าง จี พี เอส ผิดระยะทางสั้นไปหน่อยมาวันนี้เรามาวิ่ง ตะลุยโหมดออนไลน์แบบเดือดๆกันทุกคนช่วงกลางดึกครับกำลังแบบ คนกำลังเยอะเลยทุกคนเรามาดูกันครับว่าโหมดออนไลน์ในช่วงที่คนเยอะๆเนี่ย มันเป็นยังไงบรรยากาศเป็นยังไงเราจะเอาชีวิตรอดจาก ฝูง ฝูงชนได้ยังไงนะทุกคนว่าเราจะเจอเหตุการณ์อะไรบ้างบนท้องถนนนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปครับ เตรียมตัวออกเดินทางกันวันนี้ก็เป็นงานตู้นะคน งานตู้บริษัทซานซิเดตนะครับ อ่า โอเคไปทุกคนออกเดินทางกัน โอเค บีบแต่เอาเลยเอาใช้ทุกคน <laughs> ไปครับออกเดินทางกันดีกว่า โอ้โห ออกมาก็ เราจะออกเขาจะเข้านะแม่เราก็ค่อยๆออกเขาก็ไม่ผ่อนให้เราเลยทุกคน <laughs> เถื่อนจริงนะทุกคน ออนไลน์นี่ แหม ออกมาก็โดนรับน้องเลยทุกคน เดี๋ยวไฟแดงสักครู่ครับทุกคน โอเคไปครับ ก็ต้องขับขี่ตามกฎนะทุกคนนะมีขับขี่แบบจวัดเฉวียงนี่มีสิทธิ์โดนแบนได้นะทุกคน ก็ต้อง ระมัดระวังตัวเองนะครับรวมทั้งระมัดระวังคนอื่นด้วยนะทุกคน เพราะก็มีทั้ง ก็มีทั้งผู้เล่นที่ดีแล้วก็ผู้เล่นที่ไม่ดีนะทุกคน <laughs> ต้องช่วยเหลือตัวเองเอานะครับ <laughs> ออกตัวมาก็โดนรับน้องเลยเรา แม่สีถลอกหมด โอเคครับเดินทางครับทุกคน ตะลุยโหมดออนไลน์กัน รถทุกคันที่เพื่อนๆเห็นก็เป็นคนเล่นทั้งนั้นเลยทุกคนเป็นคนเล่นหมดเลยนะครับ ไม่มีบอทหรือว่า เอ ไอ ใดๆทั้งสิ้น ก็มาดูกันทุกคนว่าเวลาดึกๆดื่นๆนี้เขาเรียกเวลายอดฮิตนะทุกคน จะเป็นยังไงบ้างเส้นทางการเดินทางของเราบนโลกออนไลน์ครับไปครับ อ๋อมีรถเก๋งด้วยทุกคน ระยะทางก็ไม่ไกลมากครับทุกคน ตอนนี้ก็การจราจรยัง ราบรื่นดีนะทุกคน เริ่มคึกคืนแล้วทุกคน <laughs> ดูจากจุดสีฟ้าใน จี พี เอส แล้วทุกคน เริ่มเข้าสู่เส้นทางหลักนะครับทุกคนแหม เราจะเป็นยังไงเนี่ย <laughs> โอ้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  ไปครับทุกคน มุ่งหน้ากัน แม่การจราจรคับคั่งเลยทุกคนถนนเส้นนี้ ถือว่าเป็นเส้นยอดฮิตนะทุกคนบนโลกออนไลน์ครับ โอ้มาถึงก็ รถติดก่อนเลยทุกคน โอ้โหติดอะไรล่ะทุกคน โอ้ไม่ทราบว่าติดอะไรนะครับเนี่ย <laughs> รถติดนะทุกคน เออธรรมดาครับมาถึงก็ยังไปไม่ถึงไหนทุกคน ไปครับ โอ้ยคนอยู่แถวนี้เยอะเลยทุกคน โอ้ยจุดสีฟ้าเต็ม จี พี เอส เลยทุกคน ถือว่าแน่นๆเลยครับเส้นทางนี้ <laughs> ขอแค่ไม่เฉียวไม่ชนไม่โดนแบนพอทุกคน ขับขี่ปลอดภัยครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ คนจอดข้างทางก็เยอะทุกคนต้องระมัดระวังครับ อ้าว นี่ลงข้างทางไปแล้วทุกคน <laughs> อ๋อ รถเก๋งนี่ตัวดีนะทุกคน <laughs> ต้องระวังนะครับ ปาดไปปาดมาทุกคน ไปกันต่อครับทุกคน อ้าว ติดอีกแล้วทุกคน แม่การจราจรคึกคืนเลยทุกคนวันนี้ ปั๊มปั๊มก็เต็มแล้วทุกคน เข้าปั๊มไม่ได้ครับ ขออนุญาตตรงเลยแล้วกันนะทุกคน ดูการจราจร ติดขัดเลยทุกคนติดหนักเลยครับ แต่ก็ยังถือว่าไปได้เรื่อยๆนะทุกคน แม่ รถจอดก็เยอะแล้วทุกคนสงสัยรถเสีย <laughs> ตอนนี้ต้องช่วยตัวเองก่อนทุกคน เอาตัวเองออกจากตรงนี้ก่อนครับ <laughs> ไปครับไปครับทุกคน โอ้ย บรรยากาศคึกคืนเลยทุกคน รถเยอะครับ ขี่ระมัดระวังครับทุกคน <laughs> โอ้ฝนตกเลยทุกคนทีนี้ โอ้พี่เขาบรรทุกหัวรถไฟทุกคน <laughs> อืมเกิดการแหลกนะทุกคน เป็นไงครับ คุณผู้ชมทุกท่าน <laughs> น่าตื่นเต้นไหมครับกับโหมดออนไลน์ โอ้รถติดดีแล้วทุกคน การจราจรทุกคนข้างหน้า ติดยาวเลยครับ เกิดอาการแหลกนิดๆเลยทุกคน <laughs> ตรงนี้ผู้เล่นเยอะนะครับทุกคน เป็นเรื่องธรรมดาครับ โอ้ยรถติดทุกคน Frame rate ตกแล้วทุกคนตอนนี้ โอ้โหแหลกเลยนะทุกคน โอ้ยตอนนี้คนอยู่แถวนี้นะทุกคน สองร้อยยี่สิบ คนนะครับ <laughs> ดู frame rate ผมทุกคน เหลือหลักสิบแล้วครับ ขออนุญาตเสียบแล้วทุกคน <laughs> โอ้ ส่งผิดนะทุกคน <laughs> มาผิดทาง <laughs> ผิดบริษัททุกคน โอ้ย โอ้โหแหลกมากเลยทุกคน <laughs> สภาพครับทุกคนสภาพ <laughs> แหลกจริงทุกคน <laughs> คนเยอะ <laughs> วุ่นวายมากเลยทุกคน <laughs> โอเคทุกคน เป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับโหมดออนไลน์ครับแหมทั้งแหลกทั้งกระตุกเลยนะทุกคนน่าจะคนเยอะเกินไปนะครับ frame rate ผมนี่ตกรัวๆเลย โหมดออนไลน์ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเล่นเนาะสำหรับเพื่อนๆที่เคยเล่นแล้วก็น่าจะรู้กันดีนะครับ <laughs> ว่ามันเป็นยังไงนะครับทุกคน ก็ถือว่าโอเคครับถึงที่หมายอย่างปลอดภัยถือว่าไม่ไม่ติดมากทุกคนแต่ก็พอได้สนุกสนานครับ ไหนก็โอเคครับสำหรับวันนี้ไหนก็ต้องขอตัวพักก่อนทุกคน อ่ายังไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้ แล้วก็วิดีโออื่นย้อนหลังนะครับสามารถรับชมได้ที่ playlist ของช่องเลยนะครับต้องขอบคุณมากๆเลยครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเพื่อนๆสวัสดีครับ